สวัสดีครับ อยู่ที่ช้างสามเศียรนะครับ บรรยากาศ
มีจะถ่าย
แม่กำลังมา
อ่าเจ้าขาถ่ายอ่ะ
บนนะครับ ไปกันไปลูก ความสวยงามนะครับ ไปข้างบนนะครับ ตรงได้ไม่สูงนะ ไปเลย ตอนนี้เรามาเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์ช้างสามเศียรนะครับขึ้นไปเร็ว ไป น้องใบบุญนะครับมา พิพิธภัณฑ์ช้างสามเศียรนะครับ ขึ้นไปเลยลูก ไป ข้างบนเป็นยังไงนะครับไม่รู้
สั่น ฉันคือประคาสั่น ยันเจาะ
อย่าแนมข้างล่าง สูงอยู่นะครับจับดูไว้ สูงอยู่นะฮะ รู้สึกว่าสั่นๆเหมือนกันครับ จับดูด้วยมีหยิบขึ้นเลย อ่ะ จับไปอย่าขาดสายตา ข้างบนนี่เป็นอะไรครับ
เป็นที่ไหว้พระ
อ๋อขึ้นได้ไหมครับ
ไม่ได้วันนี้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ ให้ดูดู ถึงข้างบนแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นมาอะไรนะเสร็จแล้วจับลูกขยับแล้วพาลง ดูนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่เรากำลังจะลงนะครับ สูงอยู่นะครับ อ่ะค่อยๆลงลูก ค่อยลงนะลูกนะ พอได้เราเจ้ากลุ่ม
ได้ได้ นี่นี่ ลงตามสูตรบุญอ่ะ
เออ
ไปลงไป ลงไป
เอา ตกช้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจับมือไว้
จะเก่าก็สองเก่าก็จะเก่าที่ละเก่าเลย
ก้าวเดียวลูก ก้าวเดียวลูก เข้มนี่ลูก สูงอยู่นะครับ อ๋อข้างบนก็ปิดไว้
แต่ว่าเป็นช้างสามเศียรใช่ไหม
เสีย
ปลาคะข้างบนนี่เป็นช้างสามเศียรใช่ไหมคะ
ข้างบนเข้าไปในท้องช้างใช่
อ๋อ
มันเข้าไปในลำตัวในท้องเลย
สวยงามมากครับ
ขอจับดีๆเด้อ ขันหลอนขันหลอนต้องหันเลย
อันนี้กำลังลงนะครับทุลักทุเลมากกับน้องใบบุญนะครับ เออ เดี๋ยวก็ย่างอ้อมรอบนึงไปดูนะครับ
ยัง
สวยเนาะ ไม่เหลี่ยมดีครับ
ขาหน่อยก่อน นี่ตกขาหน่อยก่อน
อ่านั่งกราบลูกมา สาธุก่อนลูกสาธุแล้ว สาธุ ชมดูครับ ความงดงามนะครับ น้องใบบุญมานะครับ